มันไม่ได้เป็นเมียน้อยอะเป็นคนไม่ชอบเป็นเมียน้อยอะถ้าไม่ได้เป็นเมียหลวงก็ขอช่วยตัวเองดีกว่า ถึงเมื่อก่อนหนูจะเคยเป็นยังไง ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสาวฮอต แต่ตอนเนี้ยก็คือรักพ่อมาก แล้วชีวิตเอมมี่เนี่ยเกิดมาไม่ได้ต้องการให้คนเลี้ยง ถ้าเอมมี่จะมีคนเลี้ยงเอมมี่เอาคนเลี้ยงไปตั้งนานแล้ว และเอมมี่ก็เกลียดคำถามนี้มากเลยว่าทำไมผัวให้เงินเดือนแล้วทำไมจะต้องมายืนเหนื่อยยืนลำบาก ก็ชีวิตไม่ได้ต้องการที่จะให้ผัวมาเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ เลี้ยงผู้ชายอะไรล่ะฉันขายไก่วันหนึ่งฉันก็ไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้น เหนื่อยก็เหนื่อยยืนไปไก่ต้มโค้กไหมคะ ไก่ต้มโค้กค่ะของหนูเนี่ยทำไมล่ะหนูจะต้องเอาเงินมาเลี้ยงผู้ชาย และแฟนเอมมี่นะคะ พูดตรงนี้สาบานให้ตาย ผัวข่อยบ่เคยขอเงินข่อยสักบาท
ทำเอาตัวแม่สายเซ็กซี่อย่างเอ็มมี่ อมลวรรณถึงกับกุมขมับหลังถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อย จนล่าสุดเจ้าตัวต้องออกมายืนยันว่าไม่จริง ถึงขั้นบอกว่าถ้าต้องเป็นเมียน้อยขอช่วยตัวเองดีกว่า แถมยังเผยอีกว่าปัจจุบันรักสามีมาก และที่เห็นทำงานหนักอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เอาไปเลี้ยงผู้ชายอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ก็งงเหมือนกันแหละ ก็จริง ๆทำไมส่วนมากทุกคนต้องมาคิดว่าเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่นะเพราะว่าแต่งงานแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกแล้วด้วยมันไม่ได้เป็นเมียน้อยอะเป็นคนไม่ชอบเป็นเมียน้อยอะถ้าไม่ได้เป็นเมียหลวงก็ขอช่วยตัวเองดีกว่า คือจริง ๆ แล้วว่าหนูไม่ได้คิดถึงหนูเลยนะ แต่มันมีเขียนมาเป็นชื่อหนูไง หนูก็เลยต้องออกมาพูด แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีชื่อหนูก็จบๆไปเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรอยู่แล้ว ส่วนมากทุกคนจะคิดว่าทรงเนี้ยเป็นเมียน้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือหน้าอย่างหนูเนี่ยคือหนูบอกไปแล้วว่าถ้า ไม่ได้แต่งงาน เป็นการเป็นงานหรืออะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ช่วยตัวเองดีกว่า ไม่ต้องมีผัวเลยก็ได้ ก็คิดแบบนี้ ทุกวันนี้คือถ้าใครที่รู้จักเอมมี่ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอะอะก็เต๋าเอะอะก็เต๋าปกติเป็นคนที่สมัยยังไม่แต่งงานใช่ไหมคะ ก็เรียกง่ายๆก็เป็นคนแรดนะคะ ก็คือแบบฮะเชื่อเลยเหรอ แต่พอมีสามีแล้วเนี่ยเอมมี่ก็รักสามีคนเดียวอยู่บ้านเลี้ยงลูก ถ้าไม่มีถ่ายรายการหนูก็ไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันชีวิตมีแค่นี้จริง ๆ
แล้วทำไมตอนนี้เหมือนเราไม่ค่อยเห็นสามีอะคะปกติตัวติดกันตลอดเลย
อ๋อ วันนี้พอดีน้องอะตอมป่วยค่ะ แอดมิดคืนนี้คืนที่ 4 แล้ว ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเปลี่ยนการให้เฝ้าลูกค่ะ คือจริงๆก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยลงรูปคู่กับผัวอยู่ อุ้ยกับสามีอยู่แล้วไหม ใช่ปะ คือจริง ๆ ชีวิตมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ก็ลงอะอย่างวันครบรอบแต่งงานเอมมี่ก็ลงนะ คือเอ๊ะทำไมอะทำไมมันจะต้องลงรูปคู่ตลอดเวลาหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังรักกันเหมือนเดิม ไม่มีทะเลาะกัน แล้วก็เขาก็เสมอต้นเสมอปลาย รักมากกว่าเดิม ห่วงมากกว่าเดิม ทุกวันนี้จะขังไม่ให้ไปไหนแล้วค่ะ แล้วก็บอกเอมมี่ว่าไม่ต้องออกบูธแล้วได้ไหมทำไมอ่ะเงินเดือนที่ให้แม่มันไม่พอหรอ มันน้อยไปหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจริง ๆ แล้วเราเป็นคนชอบทำงาน เราก็ขอเขา เขาก็เลยโอเคได้ ถ้าแม่อยากออกบูธได้ แต่ไม่ให้ไปต่างจังหวัด ก็คือขอแค่ในกรุงเทพแค่นี้พอได้ไหมอะไรเงี้ยแม่อยู่บ้านกับลูกแค่นี้ก็พอแล้วก็คือความรักที่เรามีต่อกันอะเต๋าเขายังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีทะเลาะกันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะลงรูปคู่กับสามีน้อยเพราะว่าไปหนักลงรูปลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนมากก็พอเราได้เล่นก่อนบ่ายคลายเครียดใช่ไหมเราก็เริ่มลงผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยลงรูปสามียังรักกันเหมือนเดิมค่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้ลงรูปผัวแล้วก็จะมาคิดว่าแบบทะเลาะกันไม่ได้รักกันแล้วรักเหมือนเดิมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเอมมี่ขออนุญาตอธิบายตรงนี้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย ต่อให้สามีจะให้เงินเดือนอะเราก็ควรที่จะต้องทำงานไหม คือต่อให้เขาจะให้มากมายมหาศาลเพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนถ้าวันหนึ่งจุดใต้ตำตอเขาดันไปมีเมียใหม่เขาดันไปมีลูกใหม่อันเนี้ยเรามันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่คิดจะเก็บอะไรที่มันเป็นของเราบ้างเลยเหรอแล้วชีวิตเอมมี่เนี่ยเกิดมาไม่ได้ต้องการให้คนเลี้ยงถ้าเอมมี่จะมีคนเลี้ยงเอมมี่เอาคนเลี้ยงไปตั้งนานแล้วและเอมมี่ก็เกลียดคำถามนี้มากเลยว่าทำไมผัวให้เงินเดือนแล้วทำไมจะต้องมายืนเหนื่อยยืนลำบากก็ชีวิตไม่ได้ต้องการที่จะให้ผัวมาเลี้ยงอยู่แล้วค่ะแต่เราต้องการที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าใครจะเป็นสามีเอมมี่เนี่ยเฮ้ยคุณไม่ต้องรวยล้นฟ้าแต่ขอแค่ เราช่วยกันทำงานสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายต่างคนต่างช่วยกันเอมมี่ไม่เคยเอาเปรียบใครอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่ว่าจะเป็นผัวหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคืออยากให้ทุกคนช่วยกัน เพราะอนาคตคนเรามันไม่แน่นอนและวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันเนี่ยมันก็จะไม่ไปเป็นขี้ปากใครว่าเฮ้ยกูให้มันนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่พอภาพลักษณ์ตอนนี้แม่ขายของคนบอกว่าแม่เลี้ยงผู้ชายอะไรเงี้ยเป็นสาว
เลี้ยงผู้ชายอะไรล่ะฉันขายไก่วันหนึ่งฉันก็ไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้นคือเราขายเพื่อที่เราอยากซื้ออะไรที่เป็นของเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดอุ้ยอันนี้เงินสามีให้เวลาเราจะซื้ออะไรเราต้องคิดเข้าใจไหม แต่พอเราขายของมาได้เนี่ยเรามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอันนี้เราอยากให้รางวัลตัวเองนะและอีกอย่างหนึ่ง คือเงินที่เอมมี่ต้องมาขายของเนี่ยเอมมี่ยังมีเจ้าหนี้ไงเจ้าหนี้ที่เอมมี่ยังต้องรับผิดชอบแทนคนที่เขาโกงเอมมี่ไปไง30-40 ชีวิตนะที่เอมมี่จะต้องให้อาจจะไม่ได้ให้ทุกเดือนอาจจะ2 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เอมมี่ต้องใช้นี่คือมันเป็นเงินที่เราควรเอามาใช้มา ใช้ตรงเนี้ยคือมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินที่สามีให้เรามาใช้อย่างอื่นไหมเพราะเรามีลูกไงแล้วลูกเอมมี่ก็3 คนอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังจะบอกว่าชีวิตเอมมี่เกิดมาไม่เคยเลี้ยงผู้ชายเลย
อืม
ถึงหนูจะไม่สวยถึงหนูจะหน้าแบบบ้านๆเลยอะแต่หนูมีความรู้สึกว่าความมีเสน่ห์ของหนูเนี่ยในการขายของหาเงินได้เนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยยืนไปไก่ต้มโค้กไหมคะไก่ต้มโค้กค่ะของหนูเนี่ยทำไมล่ะหนูจะต้องเอาเงินมาเลี้ยงผู้ชายและแฟนเอมมี่นะคะพูดตรงนี้สาบานให้ตาย ผัวข่อยบ่เคยขอเงินข่อยสักบาท บอกอีหลีเถอะอ่ะฮะก็คือเวลาให้อะไรแม้กระทั่งวันเกิดเขาเนี่ยแม่ไม่ต้องให้อะไรเขานะแม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เขานะแต่อีเนี่ยก็พยายามคือเล็กๆน้อยๆอ่ะขอแค่ให้ได้ทำให้เขาบ้าง
อืม
เพราะอย่างที่เอมมี่บอกไงคะว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเอาตัวเข้ามารับลูกปืนแทนเราอ่ะมันหายากไอสิ่งที่เอมมี่ทำให้เขาเล็กๆน้อยๆแค่นี้คือ
อืม
มันขีดอีหลีกันยังว่ามันน้อยมากตัวเองมันไม่พอด้วยซ้ำกับชีวิตแลกชีวิตอ่ะนี่คือเอมมี่นะ
อืม
ยืนยันค่ะไม่เคยเลี้ยงผู้ชายเพราะแฟนเอมมี่ไม่เคยขออะไรจากเอมมี่เลยแม้แต่บาทเดียว
แล้วว่าเราก็ขี้หึงมากด้วยเวลาเขาไปงานต่างจังหวัดเราก็ตามจิกเหมือนว่าตามต้องคอยเช็คคอยเช็คที่อยู่อะไรอย่างนี้
คือจริงๆแล้วแค่จะวิดีโอคอลไม่ได้ขี้หึงแค่จะวิดีโอ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไว้ใจ
คอล ไม่ใช่ คือจะถามว่าเขาเนี่ยถึงโรงแรมหรือยังอ่ะฮะแล้วก็มีบ้างเวลาว่า ถึงโรงแรมแล้วใช่ไหมพอเขาตื่นมาก็วิดีโอคอลไปไหนลองเปิดเสื้อสิ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ดูอะไรดูกลัวยุงกัดเหรอ
เหมือนเช็คเหรอ
ก็เช็คไง
เออ
กลัวยุงกัดเห
ก็
มีรอยกัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห
รอ
ไม่ใช่เอาตรงๆก็สามีก็นะก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เลเนาะ
รอ
เออ
นั่งกับบ่ได้ขี้หายนั่งกับมีเสน่ห์ของนางอีหยังจังสิ
เราเช็คท่อนบนอย่างเดียวเหรอแม่
เช็คทุกท่อนนั่นแหละโว้ยจะบอกอีหยังก็เช็คนิดนึงก็จริงๆแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการทักทายของเราแบบนี้อยู่
เออ
ทักทายแบบนี้เหรอวิดีโอคอลถอดเสื้อให้ดูหน่อยเงี้ยเหรอเธอดูหัวนมอย่างนี้เหรอทักทายแบบนี้เหรอวะ
แล้วแบบน่ารักน่ารัก ไม่ใช่ก็คือแค่อยากจะดูไหนเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันกลัวไหมว่าพอเราถามพอเราให้เขาเราเช็คร่างเขาเงี้ยกลัวเขาคิดไหมว่าเราไม่ไว้ใจเขา
เขาไม่เคยมีท่าทีที่แบบไม่พอใจ
ว่าอ๋อ
อ่ะฮะเขาก็เปิด
เออ
เต็มใจ
เลยอะไรเงี้ยใช่คือส่วนมากจะไม่ต้องค่อยไม่เคยขอเรื่องนี้ทุกครั้งสมมติว่าเวลาอย่างช่วงนี้เขาทำธุรกิจกับรุ่นน้องใช่ไหมคะเขาต้องไปต่างจังหวัดกันบ่อยมากเขาก็จะบอกว่าแม่ถึงโรงแรมแล้วนะครับเขาก็จะหมุนให้ดูเองเลยอ่ะฮะก็คือไม่ต้องขออะไรมากเอาง่ายๆว่าณวันนี้ถึงเมื่อก่อนหนูจะเคยเป็นยังไงก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสาวฮอตแต่ตอนนี้
ไปดูซิว่าเออ อ่า
ก็คือรักพ่อมาก พ่อเชื่อในตัวแม่ได้เลยนะคะแต่ทุกวันนี้พ่อหล่อขึ้นแม่ก็ต้องห่วงหน่อย
อ่าอย่าให้ลบภาพจำเดิมๆของเราที่เมื่อก่อนเป็นยัง
เออ
ใช่
ไง
เฮ้ยเป็นยังไงวะ ไม่หรอกคือจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนอะไรคือเข้าใจอารมณ์คนมันไม่มีแฟนปะล่ะมันไม่ได้แต่งงานเนาะแต่สำหรับเอมมี่กล้าพูดทุกคนขาสาวๆคำการแต่งงานอะสำหรับเอมมี่คำแต่งงานมันศักดิ์สิทธิ์มากพอเอมมี่แต่งงานและได้ใส่ชุดแต่งงานในวันนั้นมันทำให้เอมมี่เลิก
เออ
จบค่ะ
อืม
แสดงว่าไม่มีใครมาเตาะเตาะหรือว่า
ตอแยเราเลย
โอ้ยทุกวันนี้นะคะแบบอยากจะ
inbox
ไม่ถึงเส้นเหรอ
จีบอยากจะโอนเงินให้อยากจะอะไรมีผัวบล็อก
ไม่ใช่หมายถึงเราหมายถึงผัวเราไม่ใช่หมายถึงเรา
อ๋อก็สำหรับเต๋าใช่ไหม
เออมีคนเขามา inbox ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกผัวเราหล่อมากมีคนมา inbox แบบว่า
ไม่ใช่ว่าหล่อมากหล่อขึ้นแล้วกันดูดีขึ้นอ่ะฮะ
เหมาะกับเราเราสวยเราสวยอยู่แล้ว
ก็มีแต่เขาก็พูดกับเอมมี่เสมอว่าส่วนมากน้องๆผู้หญิงอะแม่ไม่ต้องหึงนะครับเป็นน้องๆที่ทำงานเป็นน้องๆที่ทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไว้ใจสามีทุกอย่าง
อืม คนรุ่นใหญ่ไง
ค่ะ
อืม
จริงไหมที่ไม่เคยมีเจ้าสัวทักมาหาแม่ขอยืมเบอร์ ให้เลิกทำไก่ต้มโคกไปเลย
มันไม่ใช่ระดับเจ้าสัวอะไรขนาดนั้นก็คือเหมือนกับประมาณว่าก็มีคนทักมาแหละก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้บางคนโอนเงินให้แต่ไม่เอาไก่ก็มีแต่กำลัง
อ่า
ไม่เอาไก่คืออะไร
จะบอกว่า
ไม่เอาของเอา
ไม่
แจกไงแจกให้
แค่
ให้ซื้อมาแบบ
แจก
คุณนึกว่าไหว้เจ้าไม่เอาไก่
แต่ให้แม่ไปส่งถึงบ้านไหม
ไม่
อ่า
คือขอบอกทุกคนนะคะเวลาที่ใครทักเข้ามา inbox ที่เห็นเปิดอ่านไม่ใช่เอมมี่นะคะผัวอ่านค่ะ
เออ
นะคะแล้วก็ผู้ชายที่เข้ามาจีบก็คือที่หลังจากนั้นที่ไม่เห็นข้อความคือผัวบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ อืม ค่ะ
เต่าบล็อกให้หมดเลยอ่าฮะก็ไม่มีใครสามารถจีบเอมมี่ได้เลยใครทักมาปุ๊บถ้าสามีเห็นแล้วไม่ใช่ละไอ้นี่มาจีบเมียกูละเขาบล็อกเลยค่ะดังนั้นไม่มีใครสามารถส่งอะไรมาให้เอมมี่ได้
อ่า
เฟซฉันก็เหมือนเฟซเขานะคะตอนนี้ค่ะ
อ่า
แล้วเฟซเขาเหมือนเฟซเราปะ
อ๋อไม่เคยจับเฟซผัวว่าไว้ใจ